จับตาจุดเปลี่ยนโลก ซึ่งขณะนี้โลกหลายขั้วกำลังปรากฏขึ้น รวมถึงตลาดแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศอีกด้วย ซึ่งในขณะที่จีนและรัสเซีย สองชาติผู้ท้าทายรายสำคัญความยิ่งใหญ่ของสหรัฐ ได้ยกระดับการค้าขายโดยตรง ระหว่างสกุลเงินของพวกเขามากยิ่งขึ้น โดยมูลค่ารายเดือนของการแลกเปลี่ยนระหว่างรูเบิลกับหยวน เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งพันหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สู่เกือบเกือบ สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ นับตั้งแต่สงครามในยูเครนนั้นเริ่มต้นขึ้น ในขณะที่ทั้งสองประเทศลดพึ่งพิงดอลลาร์ และเพิ่มการค้าทวิภาคี เพื่อเอาชนะมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐในปัจจุบันและในอนาคต โดยการแลกเปลี่ยนรูเบิลและหยวน พุ่งสูงขึ้นประจวบเหมาะกับความเคลื่อนไหวของรูเบิลที่แข็งค่าที่สุดในรอบ ห้า ปี เมื่อเทียบกับเงินหยวน โดยข้อมูลดังกล่าวเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่ารัสเซียกำลังหันหน้าสู่สินค้าของจีนเพิ่มมากขึ้น เพื่อทดแทนการนำเข้าจากตะวันตกที่หยุดชะงัก และแบรนด์ดังข้ามชาติที่หายไปจากชั้นวางสินค้า ซึ่งในส่วนของจีนมันเป็นตัวเสริมล่าสุดสำหรับบทบาทความเป็นสากลของสกุลเงินหยวนในการแลกเปลี่ยนทางการค้าระหว่างประเทศ ท่ามกลางความตึงเครียดกับสหรัฐที่หนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆ โดยยูริโปปอฟ นักยุทธศาสตร์ด้านเงินตราและอัตราดอกเบี้ยของสเปอร์แบงก์กล่าวว่าพวกผู้เล่นหลักในตลาดหยวนรูเบิลคือนิติบุคคลและธนาคารต่างๆ แต่พบเห็นความสนใจเพิ่มมากขึ้นในนักลงทุนรายย่อยเช่นกัน รวมถึงมูลค่าตลาดซื้อขายทันที หรือ Spot Market ของตลาดหลักทรัพย์มอสโก ดีดตัวสูงขึ้น และนี่เกี่ยวข้องกับมาตรการคว่ำบาตร เช่นเดียวกับความตั้งใจของรัสเซียและจีน ในการสนับสนุนใช้สกุลเงินของประเทศในการค้าทวิภาคี ทางด้านสตีเฟนชุย นักลงทุนจาก Bloomberg Intelligence ในฮ่องกง กล่าวว่าการแลกเปลี่ยนระหว่างหยวนและรูเบิลจะเพิ่มขึ้นอีกจากการผลักดันหยวนสู่การเป็นสกุลเงินโลก และสงครามก็ช่วยเร่งสิ่งนี้เช่นกัน พร้อมยังกล่าวอีกว่ายังมีแนวโน้มที่รัสเซียจะซื้อขายด้วยสกุลเงินหยวน และถือครองสกุลเงินหยวนเป็นเงินสำรองต่างประเทศมากขึ้นด้วยและด้วยการที่จีนเตรียมเปิดประเทศจากการล็อกดาวน์บางส่วนเพิ่มเติม อุปสงค์อาจเพิ่มขึ้นตามลำดับ และเมื่อนั้นรัสเซียก็สามารถมองหาอุปสงค์จากจีน ชดเชยความเป็นไปได้ที่จะถูกยุโรปแบน และมันอาจจะผลักดันให้ใช้หยวนกับรูเบิลเพิ่มมากขึ้น ในขณะเดียวกันรายงานของบลูมเบิร์กระบุว่ามูลค่าการแลกเปลี่ยนระหว่างดอลลาร์กับรูเบิลได้แตะระดับต่ำสุดในรอบหนึ่งทศวรรษบนพื้นฐานของค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันทางนี้รูเบิลแข็งค่าถึง หนึ่งร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับดอลลาร์ระหว่างช่วงต้นเดือนมีนาคมถึงปลายเดือนพฤษภาคม ท่ามกลางมาตรการควบคุมเงินทุนและบังคับขายดอลลาร์ โดยความพยายามของรัสเซียและจีนในการหาทางธุรกรรมโดยไม่ใช้ดอลลาร์เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ลดความเสี่ยงอย่างกว้างขวาง ซึ่งกำลังได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆในบรรดาตลาดเกิดใหม่ ทางด้านซาอุดีอาระเบียมีแผนกำหนดราคาน้ำมันในสัญญาบางส่วนเป็นสกุลเงินหยวน ส่วนอินเดียกำลังสำรวจโครงสร้างการชำระเงินแบบรูปีรูเบิล ส่วนธนาคารกลางประเทศต่างๆทั่วโลกก็กำลังกระจายทุนสำรองให้มีความหลากหลาย ฉุดให้สัดส่วนการถือครองดอลลาร์ลดลงเหลือเพียง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบ ต่ำที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปี ตามข้อมูลของการทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ ทางด้านมาตรการคว่ำบาตรที่ตะวันตกและพันธมิตรกำหนดเล่นงานรัสเซียต่อกรณีรุกรานยูเครน เน้นย้ำให้จีนเห็นถึงจุดอ่อนของตนเองต่อความเคลื่อนไหวของสหรัฐ ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ใดๆระหว่างทั้งสองชาติอาจทำให้เศรษฐกิจจีนถูกโดดเดี่ยวจากระบบการเงินโลกที่ดอลลาร์ครองอิทธิพล ขณะเดียวกันมันก็อาจจะผลักประเทศอื่นๆและนักลงทุนต่างชาติลดทอนการถือครองเงินหยวน และสำหรับรัสเซียจุดประสงค์คือความอยู่รอดณปัจจุบัน ซึ่งประเทศแห่งนี้ต้องพึ่งพาจีนเป็นอย่างมากเพื่อรักษาการไหลเวียนทางการค้า โดยรัสเซียนำเข้าสินค้าจากจีน ชาติเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดอันดับสองของโลก คิดเป็นสัดส่วนหนึ่งในสี่ส่วน สหรัฐคิดเป็นสัดส่วนไม่ถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยรัสเซียมีอุตสาหกรรมการผลิตภายในประเทศที่อ่อนแออย่างมาก ดังนั้นจากมาตรการคว่ำบาตร นั่นหมายถึงว่าพวกเขาจำเป็นต้องพึ่งพาจีนมากกว่าเดิม สำหรับเครื่องจักรและสินค้าอุปโภคบริโภค โดยอัลวินตัน หัวหน้านักยุทธศาสตร์สกุลเงินเอเชียของสถาบัน อาร์ บี ซี Capital Market ในสิงคโปร์ กล่าวว่าในขณะเดียวกันพวกผู้ซื้อจีนก็กำลังถูกล่อใจจากการลดราคาของรัสเซียในด้านการส่งออกสินค้าโภคภัณฑ์ โดยแม้จะมีแนวโน้มที่เปลี่ยนไปเมื่อเร็วๆนี้ แต่ดอลลาร์ยังคงเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของโลก และเป็นคู่แลกเปลี่ยนหลักสำหรับสกุลเงินส่วนใหญ่ ซึ่งในนั้นรวมถึงรูเบิล แต่อย่างไรก็ตามในรายงานเสถียรภาพทางการเงินรายครึ่งปี ทางธนาคารกลางรัสเซียระบุว่าสัดส่วนของหยวนในตลาดเงินตราของรัสเซียกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยแนวโน้มหลักของตลาดแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศของรัสเซียในอนาคตอันใกล้นี้ จะเป็นบทบาทที่ลดลงของดอลลาร์สหรัฐและยุโรปในทุกแง่ทุกมุมของกิจกรรมทางเศรษฐกิจ ท่ามกลางบทบาทที่เพิ่มขึ้นของสกุลเงินบรรดาประเทศที่เป็นมิตรและรูเบิลซึ่งในด้านของการแข่งค่าอย่างรวดเร็วของสกุลเงินรูเบิลอาจจะก่อความเสี่ยงต่อเศรษฐกิจของประเทศในอนาคต จากคำเตือนของแม็กซิมเรเซนิคอฟ รัฐมนตรีเศรษฐกิจของประเทศ ระหว่างให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว โดยรัฐมนตรีรายนี้ได้กล่าวว่าอัตราแลกเปลี่ยนในปัจจุบันเป็นปัญหาในระยะยาว เพราะว่าอัตราแลกเปลี่ยนที่แท้จริงแข็งกว่าค่าในช่วง ห้า ปีหลังสุดถึง สี่สิ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเรเซนิคอฟเตือนว่าการแข็งค่าของรูเบิลทำให้สินค้ารัสเซียไม่สามารถแข่งขันในตลาดต่างประเทศ โดยนี่คือความท้าทายอย่างจริงจังสำหรับบรรดาผู้ผลิตภายในประเทศ ซึ่งเมื่อช่องทางการนำเข้าคืนกลับมา พวกเขาจะรู้สึกกดดันมากขึ้นจากผู้นำเข้าสินค้า ซึ่งต้องพยายามแข่งขันกับพวกเขา และถ้าเราสันนิษฐานว่าอัตราแลกเปลี่ยนจะยังคงอยู่แบบนี้ไปเป็นเวลานาน เมื่อนานแน่นอนว่าธุรกิจทั้งหลายจะไม่สามารถดำเนินโครงการทดแทนการนำเข้าใดๆ เพราะพวกเขาจะไม่มีความสามารถในการแข่งขัน เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องกลับสู่อัตราความสมดุลที่เคยเป็นอย่างระมัดระวัง โดยค่าเงินรูเบิลแข็งค่าขึ้นต่อเนื่องในเดือนที่ผ่านมา แตะระดับสูงสุดในรอบหลายปี หลังจากอ่อนค่าแตะระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ช่วงต้นเดือนเมษายน ครั้งที่มาตรการคว่ำบาตรตอบโต้กรณีรุกรานยูเครน เสี่ยงบั่นทอนเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของรัสเซีย ซึ่งการแข็งค่าของรูเบิลเป็นผลจากมาตรการของธนาคารกลางรัสเซีย ซึ่งบังคับใช้มาตรการควบคุมเงินทุนอย่างเข้มข้น และปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในระดับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอย่างไรก็ตามธนาคารกลางรัสเซียได้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยเป็นครั้งที่สองในรอบสองเดือนสู่ระดับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่งสัญญาณว่าเศรษฐกิจของประเทศกำลังมีเสถียรภาพ ส่งผลให้รูเบิลอ่อนค่าลงเล็กน้อย ทางด้านเรเซนิคอฟได้แสดงความยินดีกับการตัดสินใจของธนาคารกลางรัสเซีย โดยบอกว่าโดยปราศจากการเข้าถึงเงินกู้ มันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ที่จะฟื้นฟูกิจกรรมทางเศรษฐกิจ ในขณะที่ความสามารถด้านงบประมาณส่วนใหญ่ถูกใช้ไปหมดแล้ว และทางด้านเอลวิรา นาบิลินา ผู้ว่าการธนาคารกลางรัสเซียได้กล่าวระหว่างแถลงข่าวในกรุงมอสโก ว่าธนาคารกลางแห่งนี้สามารถป้องกันเงินเฟ้อที่พุ่งสูง และจะปรับลดประมาณการตัวเลขเงินเฟ้อของปี สองพันยี่สิบสอง ลงจากระดับ สิบแปดถึงยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ พร้อมส่งสัญญาณซ้ำอีกรอบว่าธนาคารกลางรัสเซียอาจปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอีก ณ ที่ประชุมครั้งถัดไปในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนปีนี้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ